สวัสดีนะคะอาจารย์พี่ณัฐค่ะเจออีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์พี่ณัฐอยู่จังหวัดนนท์นะคะ หายไปแค่นมนาน เพราะว่า ด้วยหลาย ๆ อย่างนะคะ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้เจอกันแล้วก็อยากจะมีอะไรดีๆ ให้ได้ชมกันนะคะ อาจารย์พี่ณัฐก็มารื้อไปรื้อมาก็เจอผ้าชิ้นหนึ่งซึ่งมันก็เว้าเว้าแหว่งแหว่งอย่างเงี้ยเป็นเศษผ้านะคะ เป็นเศษผ้าของอาจารย์พี่ณัฐนะคะ ก็เศษผ้าอย่างเงี้ยแหว่งไปแหว่งมาก็ประมาณสัก ครึ่งเมตรเห็นจะได้นะคะหน้า60 เซนนะคะอาจารย์พี่ณัฐก็อยากจะใส่เสื้อตัวเล็กๆสักตัวหนึ่งซึ่งใช้เวลาตัดไม่นานเขาเรียกว่าตัดเสื้อผ้าอย่างง่าย อย่างแรกเลยได้เศษผ้ามาแล้วหรือได้ผ้าชิ้นหนึ่งมาแล้วประมาณสัก50 เซนแต่ของอาจารย์พี่ณัฐเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีลูกเล่นหน่อยหนึ่งคือตรงด้านล่างเนี่ยมันจะว้าวว้าวแหว่งแหว่งมันจะมีชายให้เราออกไปนะคะเราก็ปล่อยเข้าไปตามนี้ นะคะ ส่วนด้านบนนะคะ เอาผ้าเนี่ยทบนะคะ เห็นไหมคะทบจับมาแล้วก็ทบมานะคะ ทบมาเป็นอย่างนี้ให้เท่ากับ2หน้า60 นิ้วนะคะแล้วก็ลูบผ้าให้เรียบร้อยนะคะ จับทบอีกครั้งหนึ่งเป็น4 ครั้งนะคะ ตัดเสื้ออย่างง่ายสไตล์อาจารย์พี่ณัฐตัดยังไงนะคะ เป็นอย่างนี้ปุ๊บนะคะ จับผ้าพลิกอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้ด้านสันทบเนี่ยมาอยู่ด้านเราทั้งหมดนะคะ นับผ้านะคะ ทบเป็น1ทบเป็น2คือตรงนี้มันแหว่งไปก็ปล่อยเขานะคะ ทบเป็น3เป็น4ผ้าจะมี4ชิ้น เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำแบบในเนี้ยเราทำในผ้าเรานี่แหละ ด้านล่างผ้าเราก็ตรงกันหมดนะคะ ตรงชายนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะให้เสื้อเราได้ยาวเท่าไหร่เราก็คิดเอานะคะ เสื้อตัวนี้ ด้านบนมีรอยแหว่งอยู่นิดนึงอาจารย์พี่ณัฐก็จะเลี่ยงรอยแหว่งนะคะ รอยแหว่งตรงนี้อาจารย์พี่ณัฐก็จะเลี่ยงนะคะทำเครื่องหมายของอาจารย์พี่ณัฐไปก่อนนี่เห็นชัดๆว่าเป็นเศษผ้าเลยนะคะ ถ้าใครที่เต็มแล้วก็เต็มไปเลยก็ไม่ต้องขยับเหมือนอาจารย์พี่ณัฐนะคะ อาจารย์พี่ณัฐก็จะขยับผ้านิดนึงทำเครื่องหมายว่าจะไปทางไหนมาทางไหนนะคะ ต่อไปได้ทบเรียบร้อยแล้วนะคะ อกคนเนี่ยส่วนมากเนี่ยถ้ามาตรฐานเลยที่คนทั่วๆไปปกติก็อยู่ที่ประมาณสัก40นะคะ เราเอาอกหารใช้หลักนิ้วเลยค่ะ หลักนิ้วเลยนะคะอาจารย์สอนหลักนิ้วนะง่ายๆ เสื้อผ้าอย่างง่ายวัดเลยค่ะ40ก็คือ10เนี่ย10นะคะ10นิ้ว จะไม่ได้ให้หลวมนิดนึงว่าเผื่อเย็บเอาสัก10ครึ่งหรือว่า10 12กระเบียดอาจารย์ก็ขีดเลย40ก็คือ12กระเบียดนะคะ จะขีดแล้วนะคะก็ขีดไปนะคะ40ขีดอย่างนี้ ขีดเลย ขีดที่จะทำตัวเราไว้ก่อนนะคะนี่ตัวเราแค่นี้จะไม่ต้องขีดแล้วนะคะเนี่ยขีดเลยนะคะ ขีดเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านล่างปล่อยไปค่ะปล่อยไปค่ะอยากได้ยาวแค่ไหนอยู่ที่เรานะคะช่างข้างล่างเนี่ยจะไม่ทำที่ผูกที่โยงอะไรของจะไม่ได้ก็ว่าไปนะคะ ขีดเอาความยาวเอาขีดความยาวแค่ไหนก็ขีดความยาวไปก่อนเราอยากได้ความยาวแค่นี้เราขีดความยาวนะคะต้องการเสื้อยาวแค่ไหนก็วัดจากไหล่เราเนี่ยนะคะไหล่ตัวจริงของเราเนี่ยจากหัวคอบุ๋มไหล่ลงมาเอายาวแค่ไหนก็ยาวไปเลยตามนั้นนะคะเสร็จแล้วอาจารย์พี่ณัฐก็ได้ความยาวที่อาจารย์พี่ณัฐอยากได้แล้วนะคะของอาจารย์พี่ณัฐเนี่ยโดยมากความยาวทั่วไปเนี่ยอาจารย์จะใช้อยู่ที่ประมาณ40เซนจากสะโพกนะคะ จากตัว จากหัวไหล่ถึงเอวของอาจารย์พี่ณัฐเนี่ย40จากไหล่ลงไปก็20ก็10 10เหมือนเดิมมันตัดกระโปรงนะคะแล้วก็ได้ปุ๊บอาจารย์พี่ณัฐก็วางเลยนะคะเอาความกว้างเรียบร้อยแล้วเนาะ อาจารย์พี่ณัฐก็ขีดอีกครั้งหนึ่งด้านบนนี่ผ้าแหว่งเยอะก็ไม่เอาอาจารย์พี่ณัฐก็ขีดออกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราทำวงแขนได้นะคะอาจารย์จะทำวงแขนเขานะคะ จากนั้นอาจารย์พี่ณัฐก็จะขีดแล้วนะคะ โอเคจากไหล่ลงมานิดนึงแล้วกันนะคะสมมติผ้าอาจารย์พี่ณัฐมีแค่นี้ โอเคตัดผ้าแค่นี้เลยกันจะได้ไม่งงนะคะ อันแรกเลยนะคะเราก็วัด ใช้หลัก3นิ้วครึ่ง3นิ้วครึ่ง แล้วก็3นิ้วครึ่งนะคะเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย3นิ้วครึ่งนะคะ3นิ้วครึ่งนะคะอาจารย์พี่ณัฐก็ไม่แน่ใจว่าพออัดแล้วเนี่ยมันจะหมดเวลาตอนเท่าไหร่ นะคะ3นิ้วครึ่งแล้วก็3นิ้วครึ่งแบ่งเป็น 1.75 ก็เป็นไหล่แบ่งว่าอย่างนี้นะคะขีดในผ้าเลยนะคะอันนี้กับอันเนี้ยแบ่งเท่าๆกันนะคะ จากนั้นก็ได้เรียบร้อยแล้วก็ตีไปหาที่เราขีดนี่แหละไหล่เราเนี่ยส่วนมากจะเป็น16 17นะคะ ไหล่ของเราเนี่ย โอเคอาจารย์พิณัฐกำลังเทียบไหล่ว่าอาจารย์พิณัฐไหล่40เซนเนี่ยเท่าไหร่ก็คือประมาณ8นิ้วนะคะ เอา8นิ้วติ๊กไว้เลยที่หัวไหล่เนี่ย8นิ้วนะคะจากที่เราแบ่งครึ่งเนี่ยเห็นไหมคะ3ครึ่งคูณ3ครึ่ง แล้วก็ตีไปหา8นิ้ว8นิ้วคือตรงนี้จากตรงนี้แบ่งครึ่งเส้นแบ่งครึ่งนะคะ8นิ้ว วาดไปเลยตีไปหาเลย8นิ้วนะคะเนี่ย8นิ้วขีดไปเลยค่ะเป็นตัวไหล่เป็นเสื้ออย่างง่ายนะคะสร้างในนี้เลย เสร็จแล้ววงแขนที่เราต้องการตรงนี้นะคะดูเส้นบนสุดเลยปกติที่อาจารย์พนัสสอนไปใน10นิ้วแต่วันนี้มันเป็นเสื้อที่ไม่มีแขนไม่มีเขาเรียกไม่มีแขนแล้วก็เอาแค่9นิ้วนะคะทำเครื่องหมาย9นิ้วไว้นะคะจาก9นิ้วนะคะอกเราต้อง40แล้วตีตรงมาเลยค่ะตรงนี้นะคะจาก9เนี่ยดูนะคะ อาจารย์พิณัฐตีแล้วนะ9เป็นเส้นขวาง วาดตรงตรงลงมาเลยค่ะตรงตรงลงมาตีตรงลงมาเลยหา9นิ้วตรงนี้ มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมอย่างตึ๊ดๆมา จากนั้นเราก็โค้งนะคะครึ่งหนึ่งแบ่งครึ่งนี้อีกตรงนี้กับตรงเนี้ย แบ่งครึ่งหนึ่งเท่ากันก็จากครึ่งตรงเนี้ยค่อยๆโค้งไปหาตรงที่อกที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะโค้งไปเลย ก็จะได้เส้นอย่างนี้นะคะ ไปหาอกได้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นตัวเรียบร้อยแล้วเราก็จะ ขีดไปแต่ตรงเนี้ยอาจารย์พี่ณัฐบอกว่าอยากได้กว้างๆของอาจารย์พี่ณัฐเนี่ยจะไม่ตัดหมดนะคะถ้าตรงมามันก็จะไม่สวยใช่ไหมคะอาจารย์พี่ณัฐตียาวเลยของอาจารย์พี่ณัฐตีให้มันเฉียงออกไปเลยจะได้เป็นเสื้อบานๆนิดนึงก็เฉียงไปอยู่ที่เรานะคะเฉียงไปอย่างนี้ นะคะ ได้เรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นชายของอาจารย์พี่ณัฐย้วยไปก็ย้วยมานะคะตรงชายจะไม่ได้ต้องการอย่างนั้นความสวยงามนะคะจากนั้นพอตีเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ตรงรอบคอเนี่ยสำคัญยังไงนะคะรอบคอ ด้านที่เป็น3นิ้วครึ่ง3นิ้วครึ่งตรงเนี้ยนะคะเราก็เอาสักนิ้วหนึ่งลงมาเนี่ยดูนะคะ วัดด้านหลังเรามานิ้วหนึ่งตรงเนี้ยนิ้วหนึ่ง1นิ้ว1นิ้วก่อนเลยนะคะ1นิ้วจากตรงนี้อีกทีหนึ่ง3คูณ3แบ่งครึ่งก็เป็นตีเป็นไหล่ทีนี้เป็นคอหลังแล้วก็ลงมานิ้วหนึ่งแล้วโค้งไปหาเส้นคอหลัง ทีนี้คอจะเอากว้างแค่ไหนอยู่ที่เราแล้วก็ตีไปหาความกว้างที่เราต้องการของคอเรา กว้างแค่ไหนก็ปืดไปเลยนะคะ อันแรกเลยนะคะตัดชิ้นหลังก่อนเพราะว่าเรามี คอหลังตรงนี้ผ้าทำให้เท่ากันหมดเลยนะคะไม้บรรทัดดึงให้เท่ากันเพราะเราจะตัดละ เราตัดชิ้นหลังก่อนนะคะจะพี่นัทตัดเลยนะ วาดคอหลังแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วจะพี่นัทก็ตัดเลยชิ้นหลังนะคะตัด ดูจะพี่นัทตัดเลยนะคะตัดคอหลังก่อนค่ะไปหาไหล่ที่เราต้องการ เนี่ยที่เราต้องการเมื่อกี้ลงไปเลย นะคะตัดเรียบร้อยตัดไปหาไหล่เลยค่ะเมื่อกี้ที่ทำไว้นะคะตัดไว้เลยที่เราทำเนี่ยตามเส้นเปี้ยเลยไม่ต้องไปไหนเลยตัดเลย ตัดเลยนะคะเห็นไหมคะมีเส้นที่จะไม่ได้บอกให้วาดเป็นสี่เหลี่ยมตัดเลยค่ะ ตัดไปเลยนะคะ ตัดไปตามโค้ง เสื้ออย่างง่ายเลยนะคะตัดไปหลุดโลกไปเลยค่ะไปเลยค่ะตรงนู้น เรียบร้อยเป็นชิ้นหลังด้านข้างจะไม่ได้อยากได้บานๆก็ปล่อยบานๆของจะพินัทไปอย่าไปยุ่งกับชีวิตของจะพินัทนะคะก็ตัดไปเลยด้านข้างอก40ก็40ไปเลยนะคะจะพินัทเอาว่างไปเลยตามยาวของจะพินัท นะคะตามนี้ เห็นไหมคะเรียบร้อยในของชิ้นหลังด้านล่างนะคะด้านล่างของคุณนะคะจะตัดกันจะสั้นจะยาวแค่ไหนก็ตัดเลยนะคะสมมติความยาวแค่นี้ต้องการความยาวคือเท่านี้นะคะที่ชายเสื้อนะคะ จากถ้าเราจะเอาความยาวแค่ไหนจากชายเสื้อเราให้โค้งด้านมุมข้างด้านนอกตัวเราเนี่ยโค้งขึ้นมาสัก1นิ้วนะคะ1นิ้วเราก็โค้งแล้วก็วาดเส้นโค้งแล้วเราก็ตัดไปตามเส้นโค้งตรงนี้ต้องให้ขึ้นมานิดนึงเพราะว่าเสื้อเราเนี่ยจะได้ไม่ย้อยลง แต่ของจาพินัทเนี่ยพิเศษเพราะว่ามันผ้ามันเป็นอย่างนี้นะคะจากนั้นกางออก เรียบร้อยแล้วนะคะชิ้นหลังกางออกเลยค่ะกางออกเนี่ย ของอาจารย์พี่ณัฐกางออกมาแล้วเป็นชิ้นหลังเอาไหนเป็นหน้าเป็นหลังแล้วแต่เรากางออกมาก็จะได้แบบคืออย่างนี้นะคะอาจารย์พี่ณัฐจะดูว่าอันไหนหน้าอันหลังของอาจารย์พี่ณัฐนะคะ เนี่ยกางออกมาก็จะเป็นลักษณะเสื้อคืออย่างนี้ นะคะ อย่างนี้ อันนี้กางออกมาแล้วก็จะได้เสื้อลักษณะนี้อันนี้คือ คอหลังนะคะชิ้นหลังมี2ชิ้นนะคะ ชิ้นหลัง1ชิ้นชิ้นหน้า1ชิ้น ของอาจารย์พี่ณัฐเนี่ยพอหยิบชิ้นหลังปุ๊บไม่ต้องสนใจกับชิ้นหลังเขาปล่อยเข้าไปเลยเหลือแต่ชิ้นหน้าหยิบขึ้นมาเป็นชิ้นหน้าชิ้นเดียวก่อนนะคะ เหลือชิ้นหน้าชิ้นหลังถอยไปเอาชิ้นหน้ามาชิ้นหน้ามาแล้วก็ท็อปเข้าหากันนะคะชิ้นหลังไปตรงนู้น เอาชิ้นหน้ามาทำอะไรเราจะทำคอหน้านะคะเสื้ออย่างง่ายเรามีคอหน้า อันนี้ค่ะ คอหน้า นิดนึงของอาจารย์พี่ณัฐจะดูก่อนว่าเรามีชายแสนสวยของอาจารย์พี่ณัฐนะคะเพราะนั้นอาจารย์พี่ณัฐเอาชิ้นไหนเป็นชิ้นหน้าก็ต้องดูนิดนึงนะคะ ชิ้นหน้าของอาจารย์พี่ณัฐก็คือ ด้านนี้เพราะว่าจะให้ย้อยๆอยู่ด้านซ้ายอาจารย์พี่ณัฐก็หยิบชิ้นหน้าขึ้นมาแล้วก็ท็อปชิ้นหลังทิ้งไปเอาชิ้นหน้ามา แล้วก็ท็อปเหมือนเดิมนะคะดูนิดนึงชิ้นหลังปล่อยเข้าไปเลยนะคะเห็นอยู่ชิ้นหน้าก็ทบให้เป็นเหมือนเดิมอยู่นะคะทบอย่างนี้เหมือนเดิมพับเท่าเดิมเปียบเลยเท่าเดิมนะคะ ทีนี้เมื่อกี้คอหลังเนี่ยเราทำไปแล้วเรียบร้อยเราตัดคอหลังไปแล้วนะคะเสื้ออย่างง่ายนะตัดไปแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นชิ้นหน้าชิ้นหลังที่ชิ้นหน้าที่เราทำไว้เมื่อกี้3 นิ้วครึ่งคือประมาณแค่นี้ที่เราทำไว้จากชิ้นเนี้ย มีรอยอยู่นะคะ มันลงมา1 นิ้ว1 นิ้วก็2 นิ้วครึ่งก็เป็น3 นิ้วครึ่งเหมือนเดิมนะคะก็คืออย่าง2 นิ้วครึ่งอยู่เห็นไหมคะ2 นิ้วครึ่งจะไม่ได้ว่าเอาไว้อย่างนั้นนะคะ จากนั้นเมื่อได้อย่างนี้ปุ๊บนะคะเราก็วาดคอเราต้องการคอลึกคอกว้างวัดที่ตัวเรานี่แหละตัวเราว่าอยากได้คอลึกแค่ไหนคอลึกแค่ไหนด้านหน้านะคะตีโค้งลึกไปเลยไม่ต้องสนใจ ของอาจารย์พี่ณัฐเนี่ยจากที่มันเป็น3 นิ้วครึ่งเนี่ยมันจะเสมอคอลึกลงมาหน่อยนึงอาจารย์พี่ณัฐอยากใส่คอลึกลงอาจารย์พี่ณัฐก็วาดมานะคะลงมาเลยวาดดดลงมาเลย แล้ววาดไปหาปุ่มไหล่ที่เดิมเพราะว่าไหล่กับไหล่ต้องชนกันเราไม่ไปไหนเราอยู่ที่เดิมใช่ไหมคะเนี่ยเราวาดไป แล้วก็โค้งตีโค้งไปเลยค่ะค่อยๆไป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 แล้วไปหาเขานะคะเราก็ได้เส้นโค้งตัดเลยค่ะไม่ต้องสนใจอะไรเลยนะคะ ตัดโค้งไปตามรูปคอ นะคะเนี่ยโค้งไปตามรูปคอ นะคะเราก็จะได้เป็นเสื้อชิ้นหน้านะคะเดี๋ยวเทคนิคการเย็บพี่ณัฐจะเล่าให้ฟังจะสอนให้ฟังครั้งหนึ่ง ก็เอาเป็นคอหน้าคอหลังเรียบร้อยเอามาประกบกันค่ะ <coughs> ขอโทษนะคะ อาจารย์พี่ณัฐไม่ได้เป็นโควิดเนาะ ทีนี้ของอาจารย์พี่ณัฐเนี่ยมันพิเศษตรงที่ ผ้ามันย้ายไปย้ายมาย้วยไปย้วยมาอาจารย์พี่ณัฐก็มีลูกเล่นของอาจารย์พี่ณัฐเองนะคะ โอเคก็จะได้เสื้อดังนี้ โอเคดูนิดนึงนะคะ หน้าหลังอันนี้อาจารย์พี่ณัฐสอนทำหน้าหลังเท่ากันก่อนเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาสอนว่าจะเว้าแขนหน้าที่จริงน่าจะสอนให้เว้าไปด้วยซ้ำไปนะคะอันนี้โอเคตัดคอเรียบร้อยสอนเว้าเลยทีเดียวดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาเอาแขนหน้าก่อนแขนหลังก็จบไปชิ้นหลังก็จบไปเอาหน้านิดนึงดีกว่านะคะทีเดียวสอนทีเดียวนะคะจริงตัดหน้าหลังได้เท่ากันลักษณะเหมือนเสื้อคล้ายๆเสื้อผู้ชายแต่เราเป็นผู้หญิงอ่ะเราก็ ค่อยๆดีกว่านะคะ ค่ะแล้วก็จะทำแขนเว้าหน่อยนึงคือจะให้แขนโค้งเข้ามานิดนึงนะคะจะได้สวยๆเพราะนั้นการโค้งแขนหน้านี่ชิ้นหลังนะคะไม่เอาเอาแขนเอาชิ้นหน้าเมื่อกี้ที่ตัดสักครู่นี้นะคะสอนแล้วสอนเลยจะได้ทีเดียว ตรงที่โค้งที่สุดตรงเนี้ยตรงที่มันเป็นตรงกลางที่เราแบ่งครึ่งตรงกลางไว้เนี้ยวัดเข้ามาสักครึ่งนิ้วก็ได้เราอยากได้ล้ำเข้ามาเยอะ ล้ำเข้ามาเยอะครึ่งนมก็อยู่ที่เราตรงที่เราเนี้ยนะคะล้ำมากล้ำน้อยแต่วิธีการตัดก็หมายความว่า ไหล่อยู่ที่เดิมคออยู่ที่เดิมเส้นไหล่ห้ามเปลี่ยนแปลงตรงนี้เว้าเท่าไหร่เรื่องของคุณจะไม่ได้เว้าสักครึ่งเซนหรือครึ่งนิ้วเอาพูดผิดจะไม่ได้ก็ตัดเลยนะคะตัดเสื้ออย่างง่ายไม่ต้องไปอะไรมากมายนะคะนึกในใจเอาไว้แล้วก็เว้าเข้ามาอยากที่ได้ต้องการว่าเฮ้ยมันจะไม่เข้าตรงวงแขนมากไปไหมเลยรักแร้มากไปไหมเราก็เว้าเลยโอเคสอนครั้งเดียวเลยนะคะนี่คือเว้าเรียบร้อยนะคะบางคนอาจารย์ขาเว้าได้เยอะกว่านี้ได้ค่ะเว้าเท่าไหร่ก็ได้ค่ะอยู่ที่ไหล่ต้องอยู่ที่เดิมไหล่ห้ามเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเดี๋ยวเอาไหล่เนี่ยมันมาประกบกันนะคะหน้าหลังต้องมาประกบกันแล้วก็เย็บด้วยกันก็จะได้เสื้อลักษณะนี้กางออกมาดูก่อนว่าที่เราทำเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนการเย็บของจะเป็นใช้กุ้นหมดเลยเดี๋ยวจะสอนกุ้นด้วยนะคะตัวนี้เสื้อจากพี่ณัฐเรียบร้อยแล้วก็คือเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ นี่ประกบเรียบร้อยนะคะไหล่เท่ากันดูเส้นไหล่ก่อนจะเย็บดูนิดนึงดูเส้นไหล่ดูเส้นคอนะคะดูให้เท่ากันนะคะเห็นไหมคะ ชิ้นหน้าเห็นไหมคะมันจะเว้าเข้ามาที่เราตัดทิ้งไปเมื่อสักครู่นะคะดูเส้นไหล่ให้เท่ากันเดี๋ยวเราจะไปเย็บแล้วนะคะทาบให้เท่ากัน นะคะก็เท่ากันอย่างนี้นะคะแล้วอย่างนี้ปุ๊บนะคะของอาจารย์พี่ณัฐเนี่ยก็จะไปเย็บละเดี๋ยวก็จะเย็บเรียบร้อยนะคะชายเชยก็เรียบร้อยแต่ของอาจารย์พี่ณัฐเนี่ยจะพิเศษนิดนึงว่า มันเป็นผ้าที่แหว่งแหว่งเว้าเว้ามาเพราะฉะนั้นของอาจารย์พี่ณัฐก็เย็บประมาณแหว่งแหว่งเว้าเว้าเดี๋ยวพอเย็บออกมาตายละของอาจารย์ทำไมไม่เหมือนกับที่สอนไปล่ะคะนะคะอันนี้อาจารย์พี่ณัฐทำตามผ้าที่อาจารย์พี่ณัฐมีอยู่ก็คือหมายความว่า ผ้ามันมีอยู่เนี่ยอาจารย์พี่ณัฐจะไม่ทิ้งเลยไม่ทิ้งผ้าเลยอาจารย์พี่ณัฐเป็นคนเสียดายผ้านะคะก็จะปล่อยชายเขาลงไปแต่ว่าไอ้ครั้นที่จะลงไปยาวไปถึงขาถึงอะไรเนี่ยมันก็น่าเกลียดไปนะคะเนี่ยอาจารย์พี่ณัฐเห็นไหมคะเดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็จะเห็นว่าเสื้อตัวเนี้ยมันมีความพิเศษแตกต่างกันยังไงนะคะที่มันชายเป็นลักษณะนี้นะคะ โอเคนะคะเรียบร้อยของคุณก็ตัดชายที่จะบอกให้ตัดชายเท่ากันหมดนะคะอันนี้ของอาจารย์พี่ณัฐเดี๋ยวดูก่อนว่า ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวอาจารย์พี่ณัฐจะไปเย็บนะคะอันนี้คือว้าวว้าวแหว่งแหว่งก็ปล่อยไปตามผ้านะคะเอาตามผ้าที่มีเพราะฉะนั้นการที่จะมาเรียนตัดเสื้อจากพี่ณัฐเนี่ยผ้าอะไรก็ได้แหว่งแค่ไหนก็ได้อยู่ที่เราออกแบบให้เขาเองว่าเราควรจะได้แบบยังไงนะคะเดี๋ยวจะพี่ณัฐจะอาจารย์พี่ณัฐจะไปเย็บนะคะเดี๋ยวเราเย็บด้วยกันดูวิธีเย็บว่าเย็บยังไงนะคะตอนนี้ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเย็บให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะก่อนที่จะเย็บเสื้อตัวนี้มีกุ้น อาจารย์พี่ณัฐสอนครั้งเดียวเลยนะคะมีกุ้นกุ้นยังไงวิธีการตัดผ้ากุ้นดูนะคะ ผ้าเนี่ยมันมีแค่นี้ อันนี้เป็นตรงด้านผ้าตรงด้านผ้าขวางนะคะทำผ้ากุ้นกุ้นเนี่ยทำยังไง พับผ้าเข้ามาอาจารย์พี่ณัฐก็จะประหยัดแบบสุดๆชีวิตเหมือนกันนะเนี่ยโควิดสอนให้เราประหยัดนะคะ พับผ้าให้เป็นเส้นเฉลียงจะให้จับผ้าขึ้นมาแล้วก็พับถ้าของใครเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็จะได้เปรียบว่าเขาจะ พอดีไม่ต้องมาเที่ยวดูของอาจารย์พี่ณัฐแล้ววิธีการดูว่าเฉลียงจริงหรือไม่จริงนะคะพับผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ดึงผ้าดูดึงให้มันตรงนี้นะคะดึงปุ๊บมันจะให้ตัวอย่างนี้แต่ถ้าพับแล้วดึงปุ๊บมีแนวบิดบิดไม่ตรงกันไม่ใช่เฉลียงนะคะจับมาตรง ให้มันพับอย่างเงี้ยพับนะคะแล้วก็ดึงเนี่ยบิดอย่างนี้เห็นไหมคะบิดซ้อนบิดซ้อนบิดอย่างเงี้ย บิดแล้วมันมีซ้อนอยู่แปลว่าไม่เฉลียงตรงดึงให้ตรงตรงเป็นผ้าตรงตรงทบเข้ามาหาเราเนี่ยแล้วก็ดึงผ้าเนี่ยดึงให้เป็นอย่างเงี้ยนะเนี่ยเห็นไหมคะมีเส้นซ้อนอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมซ้อน ตรงเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ยไม่เฉลียงนะคะจับให้ตรงตรงดึงแล้วให้เป็นเส้นเดียวกันมันจะเฉลียงตรงตรงเขาเรียกว่าเฉลียงตรงตรงของเขาเลยนะคะ ก็จับวางลงไปนะคะแล้วก็ดึง อย่าให้ผ้าบิดดึงจนกว่าเขาจะไม่บิดนะคะผ้าเฉลียงนะคะเนี่ยอย่าให้บิดอย่างเงี้ยเห็นไหมมีรอยบิดอยู่ถ้าบิดอย่างเงี้ยเวลาไปกุ้นคอคอก็จะบิดแล้วก็ดึงให้ตรงๆไว้จับให้ตรงๆนะคะจะพี่ณัฐสอนให้นะช้าๆเนี่ยแล้วก็ดึง นะจนกว่าจะหายบิดตรงเนี้ยดูนิดนึง เนี่ย นะคะเส้นแนวบิดแนวบิดต้องหายไปนะคะเนี่ย เหลือน้อยแล้วนะคะดึงใหม่เนี่ยแนวบิด นะคะเป็นเส้นตรงนี้เลยนะคะโอเคพอเรียบร้อยแล้วนะคะอาจารย์พี่ณัฐจะสอนผ้ากุ้นโดยการใช้5เซนหลักเซนเอาเซนแล้วกันแต่เดี๋ยวอาจารย์จะแปลงเป็นนิ้วให้เพราะว่าจะติดกับเซนเพราะว่าสอนหลักเซนอยู่นะคะทีนี้ถ้าเซนเนี่ย5เซนแค่ไหนจะพี่ณัฐวัดก่อนนะนี่ให้ดูชัดๆว่าโอเคอาจารย์แปลงมาจากหลักเซนนะคะ5เซนก็เป็นนิ้วเท่าไหร่นะ2นิ้วครึ่งได้ไหม2นิ้วพอดีนะคะก็คือตัดผ้ากุ้นเนี่ย2นิ้วผ้าเฉลียง2นิ้ว2นิ้วนะคะอาจารย์พี่ณัฐขีดละ2นิ้ว ท็อปไปเลยนะคะ2นิ้วท็อปไว้ ทำไมต้องท็อปเพราะเดี๋ยวเราจะใช้ทีเดียว2ชิ้นคนขี้เกียจอ่ะเข้าใจไหมคะเนี่ยแล้วขีดยาวเสื้อตัวนี้เรากุ้นคอแล้วก็กุ้นแขนนะคะ2นิ้วทำไมมันเยอะจัง2นิ้วครึ่งยายแก่แล้วจ้ายายแก่แล้วจ้าโอเคนะคะแล้วก็ขีด2นิ้วนะคะขีดผ้านี่จำพี่ณัฐอยู่บ้านนี้ก็ไม่ได้เอาดินสออะไรมาก็ใช้ชอล์กแหละขีดนะคะพอมองเห็น2นิ้ว ทีนี้ ตัดได้แค่2ชิ้นเนี่ยคนงกอ่ะมันเดี๋ยวไม่พอจะมีปัญหามานั่งตัดใหม่ตัดให้พอเลยค่ะ อาจารย์ขีดเบี้ยวหน่อยนึงไม่เป็นไรขีดให้ตรงๆให้บิดเบี้ยวนิดโอเคก็ได้แล้ว1ชิ้นนี่ได้2ชิ้นไม่พอเพราะมันกุ้นทั้งคอกุ้นทั้งแขนนะคะแล้วก็ทำอีกชิ้นหนึ่งเลยนะคะทำอีกชิ้นหนึ่งก็2นิ้วเหมือนกันความ เผื่อไว้เลยนะคะ2นิ้วแล้วก็เผื่อไว้เลยตัดเผื่อเลยค่ะ นะคะเอาแค่ไหนคือแค่นั้นมันได้แค่ไหนคือแค่นั้นถ้าจะแหว่งจะเว้าช่างเขาเราทำไปตามผ้านะคะการตัดเสื้อผ้าเนี่ยนะคะอย่าไปฝืนเราใช้หลักธรรมชาติมากที่สุดนะคะผ้าอะไรก็ได้ตัดได้หมดละค่ะอยู่ที่เราออกแบบนะคะอยู่ที่เราจะใส่ใจมันแค่ไหนอย่าไปฟิกว่าโอ๊ยครึ่งเม็ดตัดได้เหรออะไรเงี้ยแล้วก็ตัดเลยตามที่เราทำไว้ตัดเลยนะคะ ยันตัดแล้วนะ วันนี้แสงเสียงสีอาจจะแบบ พอไปได้กระดึบหนึ่งอย่าว่ากันนะคะเพราะว่า อันนี้บอกตรงๆแล้วว่าอยากถ่ายทอดให้รู้จริงๆนะคะก็ ทนดูก่อนแล้วกันความรู้นะคะมืดแค่ไหนก็ยังมองเห็นจริงไหมคะอยู่ที่จิตเรามากกว่านะคะจะไม่ได้คิดอะไรเลยอยากให้รู้ตรงนี้มันทบอยู่แล้วก็ผ่าเลยออกเป็น2ชิ้นนะคะกดเอาไว้นะอย่าให้ขยับ กดเอาไว้เราก็จะได้ผ้าเฉลียงแล้วต่อผ้าเฉลียงต่อยังไงเดี๋ยวอาจารย์สอนอีกอาจารย์สอนอีกนะคะสอนให้รู้นะคะว่าทำยังไงสอนแล้วสอนเลย นะคะได้ตัวนี้1ตัวก็ไปได้หลายๆตัวอยู่นะคะการกุ้นสำคัญนะคะตัดเลยนะคะจะไม่ได้ไม่นั่นจับไปเลยตัด วันนี้ไม่เห็นหน้ากันนะเพราะอาจารย์พี่ณัฐหน้าบูดมากเลยนะคะเพราะว่าอยากจะตัดเสื้อใส่เองแล้วก็ อ๋อเจอผ้าก็หยิบเลยพอหยิบเลยก็คิดถึงบรรดามวลมหาสมาชิกของอาจารย์พี่ณัฐเราได้ผ้าอย่างนี้แล้วนะคะผ้าเฉลียงวางไว้นะคะวิธีการต่อผ้ามันสั้นเราต้องต่อให้มันยาว เราก็จับผ้ามาต่อกันนี่อันนี้นะคะวิธีการต่อนะคะ เราเอาผ้าเนี่ยมาทับกันไว้อย่างนี้ถูกแล้วก็ถูกทับกันดูผ้าตามยาวไปเท่าๆกันถูกไปตามถูกแล้วก็ตัดเลยนะคะทับไว้แล้วก็ตัด นะคะมันจะชนกันอย่างนี้ เป๊ะเวลาไปต่อมันก็จะเป๊ะนะคะ ทีนี้เราต้องทำเข็มหมุดติดเอาไว้เพราะว่าเราเนี่ย จะไม่หลง ตัดชิ้นไหนก็คือชิ้นนั้นจะได้ไม่หลงนะคะอันนี้ก็คือเอาชนไว้ก่อนแล้วก็ติดเข็มหมุดเอาไว้ นะคะเนี่ยติดไว้อย่างนี้ว่าเดี๋ยวฉันจะต่อเธอตรงนี้นะเพราะแต่ละชิ้นจะต่อไม่เท่ากันเฉลียงมันจะไปคนละเรื่องของผ้าเขานะคะเราไปตามผ้าเราไปตามแนวผ้าของเขา ผ้าเข้าไปทางไหนเราก็ไปทางนั้นละค่ะเราจะไปฝืนแล้วไม่ฝืนนะคะอันนี้ผ้าเข้าไปทางนี้เราเห็นไหมคะเนี่ยมันเป็นเฉลียงอย่างนี้อยู่แล้วเราก็จับวางตรงๆเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เอามาทับเขาทับไว้ให้เป็นเส้นตรงแต่แม่มันจะไม่เท่ากันมีบ้างผ้าเนี่ยมันจะเบี้ยวบูดบูดบูดอยู่แล้วก็ เคลียร์เขาให้ตรงทำให้ตรงนี้นะคะอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดค่ะนี่เห็นเส้นไหมตัดตามแนวผ้าชิ้นบนที่เราทำไว้ตัด ออกนะคะแล้วก็เอามาชนกันอย่างนี้เห็นไหมคะชิ้นนี้มันมีการบิดเบี้ยวอยู่มันไม่เท่ากันเราก็ตัดให้มันเท่ากันซะเพราะว่า เดี๋ยวเวลาไปต่อมันจะมีปัญหาสำหรับมือใหม่หัดขับนะคะส่วนอาจารย์เนี่ย ขับมานานแล้ว ขับอะไรจ๊ะขับจักร เรียกว่าขับ บางคนไปเรียนกับอาจารย์เนี่ยถามว่า อาจารย์คะ เย็บผ้าไม่เป็นเลยค่ะ ใช้จักรไม่เป็นเลยค่ะ ครูถามว่าขับรถเป็นไหมคะ เป็นค่ะโอเคถ้าคุณขับรถเป็นคุณก็เย็บผ้าเป็นเพราะนั้นอาจารย์จะขับจักร <laughs> พูดอย่างนี้นะคะโอเคติดเอาไว้นะคะยาวเดี๋ยวไม่พอต่อให้พอนะคะดูสิซ้ายขวาหน้าหลังดูด้วยโอเคพอได้ปุ๊บอาจารย์ต่อเลยอาจารย์ขี้งก ต่อไว้ก่อนนะคะอันนี้มันก็ไม่เฉลียงมากเหมือนกับเท่ากับเมื่อสักครู่นะคะเราก็อยู่ที่ผ้าเราอะที่อาจารย์บอกอยู่ที่ผ้าเฉลียงแค่ไหนอยู่ที่ผ้าจะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังก็อยู่ที่เรานี่แหละนะคะนี่ตัดไปอย่างนี้เห็นไหมคะ โอเคถ้ายิ่งเฉียงมากเวลาพับทบกันเนี่ย มันจะไม่ซ้อนกันมากถ้าเราทำตรงๆนี้เวลาเย็บมันจะหนาอาจารย์ตัดให้มันแบบเฉลียงมากๆนิดนึงนะคะเนี่ยตัดให้มันเยอะๆนิดนึงเนี่ยตัดให้มันเยอะๆต้องการให้มันเยอะๆก็เยอะๆเวลาพับมันจะได้สวยๆเวลาทบเพราะอาจารย์กุ้นคู่ค่ะจะใช้ผ้าคู่นะคะไม่ได้ใช้ผ้าเดี่ยวนะคะ โอเคแล้วก็วาง โอ๊ยขอโทษทีนะคะอันนี้ผ้าดอกมันมั่วก็วางตามมั่วๆมันนี่แหละ นะจ๊ะโอเคโอเคตามนี้เอาด้านนี้ดีกว่าจะได้มืดๆจะได้มองไม่เห็นเราต้องดูด้วยค่ะสีมืดๆเก็บไว้เราจะได้ปิดบังความชั่วร้ายของเรานะคะตัดแล้วนะคะอาจารย์ตัดตามเส้นที่เมื่อกี้ที่อาจารย์ตัดไว้เส้นบน นะคะโอเคเสร็จแล้วก็ซ้อนเอาไว้อย่างนี้ ทำเข็มหมุดไว้ ทีเนี้ยบอกนิดนึงบอกต่อเผื่อว่างๆใครตัดแล้วว่างๆโอเคทีนี้นะคะคือพอได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยชนกันอย่างนี้เย็บยังไงล่ะคะทีเนี้ยมีปัญหาเรื่องเย็บละ พลิกผ้า ดูจานนะคะพลิกผ้ามา ดูนะคะพลิกมาแล้วเอาซ้อนกัน ซ้อนกันนะคะเย็บเนี่ยดูซ้อนกันอย่างนี้ เส้นเมื่อกี้ที่เราตัดให้อยู่ด้วยกันมันก็จะเฉียงอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะพอเฉียงปุ๊บคุณเห็นไหม มีแนวบากอยู่ตรงนี้มันชนกันมีแนวบากอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ คนที่เป็นแล้วเป็นช่างแล้วเขาก็โอเคเย็บได้เลยเพราะเขาจะรู้แนวเราไม่รู้เรามือใหม่เราไม้บรรทัดวาง เห็นไหมคะเส้นมันจะตัดกันตรงนี้ตัดกันตรงนี้เอาชอล์กขีดเลยค่ะขีดไป เนี่ยชอล์กขีดไว้ให้เป็นแนวว่าเดี๋ยวชอล์กหรือดินสออะไรก็ได้ขีดเห็นชัดๆอย่างนี้ ว่า ฉันจะเย็บเธอตรงนี้นะพอขีดเสร็จอย่างนี้ปุ๊บนะคะเอาเข็มหมุดติดไว้ตามเส้น นี้ ติดนะคะ ติดตรงนี้ติดเลย แล้วก็เย็บเลย เย็บย้ำตรงนี้นิดนึงหรือไม่ย้ำก็ไว้ผูกปมก็ได้เย็บจากตรงนี้มาหาตรงนี้แล้วพลิกกลับ มันก็จะเป็นเส้นตรงเห็นไหมคะมหัศจรรย์มากเลย นะคะเดี๋ยวเย็บตรงนี้นะคะทุกอันเย็บเหมือนกันหมดพอเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปรีดเอาตะเข็บเนี่ยแบะออก แล้วก็รีดนะคะเดี๋ยวรออาจารย์พี่ณัฐว่า เราจะมาเข้าตัวเสื้อเข้ายังไงนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันต่อทุกเส้นเอาดูอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะวิธีต่อผ้ากุ้น เมื่อกี้ตัดแล้วนะคะ ชนกันอย่างนี้นะคะดูสองชิ้นที่อาจารย์พี่ณัฐสอนตัดไปแล้วเอามาชนกัน ชนปุ๊บมันเป็นเส้นตรงอยู่เห็นไหมคะเนี่ยมันตรงกันอยู่สองข้างมันตรงกันอยู่ถ้าคุณตัดอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ถูกไหมอ่ะคุณตัดอย่างนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมคุณก็ ป๊อปชนกันปุ๊บชนเรียบร้อยพลิกกลับพิกะพิกะพม่าบ้านอาจารย์พูด แล้วก็ชนกันเห็นไหมคะเอาอยู่เส้นด้วยกันเนี่ยมาทาบกัน เนี่ยเหมือนเดิมนะดูครั้งที่สองนะอันนี้ second time นะคะที่รัก โอเคเห็นไหมคะมีรอยบากอยู่ตรงนี้รอยที่มันชนกันเป็นสามเหลี่ยมเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอุ้ยพูดไม่เป็นละลูกศรน่ะนะคะอย่างเงี้ยนะคะคุณก็ เอาเหมือนเดิมก็คือ บรรทัดวาง แล้วก็ขีดตรงเนี้ยมันจะมากมันจะน้อยอยู่ที่เราตัดผ้าเมื่อกี้สักครู่หนึ่ง เสร็จแล้วก็เอาเข็มหมุดติดเหมือนเดิมนะคะติดไว้ แล้วก็เย็บ นะคะเย็บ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  แล้วก็เย็บตามนี้เข็มหมุดติดแล้วก็เย็บ นะคะการทำผ้ากุ้นนะคะที่รัก โอเคเสร็จแล้วดึงออกมาโอ้มหัศจรรย์พันลึก ทำได้ยังไงนี่ใช่ไหมคะโอเค2 ครั้งเพราะฉะนั้นไปเตรียมให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวกุ้นผ้ากุ้นเรียบร้อยนะคะ ตัวเสื้อเรียบร้อยที่เราตัดเอาไว้ซึ่งผ้าน้อยนิดมากนะคะอยากให้ มวลมหาสมาชิกของอาจารย์พี่ณัฐเนี่ยได้ใช้สิ่งที่มีประโยชน์ในบ้านเราเนี่ยอย่างเช่นเศษผ้าเรามีเยอะแยะ เหลือเยอะแยะไม่รู้จะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยอย่าทิ้งค่ะเก็บเอาไว้แล้วก็ตัดออกมามันก็จะเป็นเสื้อแสนสวยได้นะคะ ตัดเสื้ออย่างง่ายสไตล์อาจารย์พี่ณัฐ แถมสวยด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะมาเย็บด้วยกันนะคะ